กัดต่อกัดต่อ อ้อยแดงฟินด้านะครับ อีก5 เดือนผมปลูกถ้าใครสนใจท่อนพันธุ์นะครับ เดี๋ยว เปิดจำหน่ายนะครับ บุ๋ย <laughs> ยังไม่ได้ปลูกเลย ยังไม่ได้ปลูกเลยบอกจะขายท่อนพันธุ์แล้วมั้ง เป็นเอกลักษณ์ดี เออเว้ย เขาท่า เห็นมีหลายๆช่อง YouTube อะลงหลายๆเพจลงอ้อยแดงฟินด้าผมก็ไม่เคยกินนักทีหรอก แต่พอกินแล้วเออเฮ้ยเข้าท่านะ มันมีลูกเล่นเนี่ยเป็นอ้อยที่มีลูกเล่นคือ ชาไม่ ชานิ่ม แล้วไม่ได้ว่านิ่มจนไม่มีสีสันคือนิ่มลงไปแล้วนิ่ง มันสู้กับลิ้นสู้กับฟันดีนะครับเพราะมันเด้งคืนนะครับแล้วเรากัดไปแล้วเคี้ยวบีบน้ำออกจวดในปากนะ มันก็พองกลับขึ้นมาเออไป <laughs> แปลกดี เด้งคืนเนี่ยปุ๊บ ปุ๊บพองตัวกลับมาคืน เออเขาท่า ท่อนนี้กินให้หมดเลยแล้วกัน สละไปท่อนหนึ่งครับเพื่อชิมรีวิว ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ผมไม่ได้ค่าโฆษณาจากเขานะครับ ไล่วรานนท์นะไล่วรานนท์ใน Facebook แกยิงแอดขายนะครับ นี่ครับ แต่คิดดูว่าน่าจะปลูกง่ายนะ น่าจะปลูกง่ายอยู่ว่าตุ่มรากดูแข็งแรงตามันก็ มันดีๆนะเป็นอ้อยที่น่าจะทน พอสมควรเนี่ยนอนกอ <laughs> นอนกอเจาะไปรู้ ปลูกได้ครับปลูกได้ ไม่มีปัญหา โอเค รสชาติ คล้ายๆสายน้ำผึ้งแดนใต้แต่ไม่หวานเท่า นะสายน้ำผึ้งแดนใต้จะหวานกว่านี้อีก นะแล้วก็จะนิ่มกว่านี้หวานกว่านี้นิ่มกว่านี้ สายน้ำผึ้งแดนใต้นะแต่ว่าสายน้ำผึ้งแดนใต้ชามันจะไม่เด้งคืนคือกัดแล้วจมแล้วจมเลย แต่ไอ้แดงฟินด้าไอ้ตัวเนี้ยนะ กัดปุ๊บมันจะบวมมันจะพองตัวกลับคืน แล้วกัดงับบีบน้ำออกฟืบ พออาปากปุ๊บมันก็จะพองตามปากเราขึ้นมา เหมือนขนมไอ้เยลลี่อะไรอะที่เด็กมันชอบกินอะเด้งๆสู้ฟันดิ ดีครับผ่านเลยเป็นอ้อยควั่นที่แต่ไม่นิ่มเหมือนพวกอ้อยดำไต้หวันอ้อยหยวนเจียงอะไรพวกนี้นะไม่นิ่มขนาดนั้น นะครับ แต่ถามคนแก่เคี้ยวได้ไหมอ้อยพันธุ์นี้ก็ ต้องลองดูว่าคนแก่ ฟันปลอมคนแก่แข็งแรงแค่ไหน นะครับก็ไม่ถือว่านิ่มมากเท่าไหร่ นะครับแต่ว่า อยู่ในตระกูลอ้อยควั่นอร่อยนะอร่อยผมว่าอร่อยรสชาติหอมอร่อยแล้วก็ มีลูกเล่นโดยการพองตัวของชานหลังจากการเคี้ยว โอเคนะครับ อ้อยแดงฟินด้าครับ มาให้รู้จักกันนะครับ นี่ครับหน้าตามัน อีก 5 เดือนมีท่อนพันธุ์ขายครับ บึ๋ย